ของอะไรสักอย่างเรามาเสยผมสักกับเซ็ตตัว เสยผมนะคะ พอเสยผมเสร็จแล้วก็ทาแป้งสักนิด ทาแป้งสักนิด
ทาแป้ง
ทาแป้งอยู่ตรงไหนคะทาแป้ง แล้วก็ลูดมานะคะ ทาแป้งแล้วก็ นวดปากสักหน่อย
เช็ดปาก
เช็ดปาก ทาแป้งเช็ดปาก เช็ดปากเช็ดคาง ไล่ลงมาเลยค่ะเช็ดปากแล้วก็เช็ดคาง
เช็ดคาง
ค่ะ เอาถูหู แล้วก็มาขมับใช่ไหมคะขอโทษไม่ใช่ขมับท้ายทอย
ท้ายทอย
ค่ะ เนาะกลับไปทบทวนได้นะคะทำทุกวันก็ยิ่งดีเลยค่ะเช้าเย็นกระตุ้นเราตื่นนอนใหม่ๆทำก่อนเลยก่อนจะลงจากเตียงก่อนจะลุกจากที่นอน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีสอนนวดหน้านวดศีรษะช่วยผ่อนคลายและจะสบายขึ้นครับวันนี้เอานวดหน้าไปก่อน
เป็นการปลุก ค่ะ
โอเค
รอติด
อันดับแรกเราทวนนะคะ wrap up กัน อันดับแรก
เอาเร็วๆนะไม่นับ1 ถึง 10นะ 1 2
ครับ อันนี้เราทวนท่าเฉยๆนะคะ
นวดท่า
ทวนท่าให้ดู ถ้าอยากจะทำตาม ยังไหวก็ทำตาม กรีดนิ้วป้องกันนิ้วล็อกค่ะ ใครที่เริ่มนิ้วล็อกก็จะเริ่มมีอาการ อันนี้จะดึงตึงได้ทั้งแขน ข้อศอกไม่งอ ชี้ปลายนิ้วลง นะคะ กรีดนิ้วโอมมะลึกกึ๋ย จากนั้นประสานมือค่ะ ดันมือออก ยืดแขนเหมือนเดิม ข้อศอกตึงตรง ระดับหัวไหล่ ไปทางซ้าย ลำตัวพยายามไม่ไปด้วย ไปแค่แขนกับสะบักที่มันยืด ถ้าเป็นไปได้อย่างที่บอกนะคะ ค่อยๆทำให้ข้อศอกเราตึงตรงนะคะ คนที่ไหล่ติดอะไรก็ค่อยๆทำ ค่อยๆยืดเหยียด ตรงนี้จะได้สีข้างค่ะ จะได้สีข้าง ไปทางขวา ซ้ายและขวา กลับมาตรงกลาง
แล้วก็
ฝ่ามือ จับที่แก้มคาง จากนั้นมืออีกข้างจับข้อศอก ดึงข้อศอกไป
แล้วก็ล้างมือ
ในทิศทาง หลังมือ หลังมือพี่เข็ม ใช่ พี่เข็มเก่งมากลูก หลายๆท่านยังมีทำต่อเนื่องได้นะคะ ออปชั่นยังทำต่อเลย โอ้ เยี่ยมมาก ออปชั่นมีพี่เลี้ยงคอยดูแลดีมากเลย เตือนกันเป็นคู่หูอ่ะ เห็นแล้วน่ารัก
ก็มี อะไรนะ
ยืดไปข้างบนค่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกตึงเท่าที่จะตึงแบบตึงสบายตึงนิดๆหน่อยๆ
กำปั้นแล้วมาที่เอว
นวดเอว บั้นเอว เรานั่งนาน ยิ่งถ้าคนนั่งนาน
แล้วก็ กดไปเรื่อยๆจนถึงกระดูกสันหลัง
ตรงนี้จะแข็งค่ะ จนถึงตรงกลางเลยค่ะ จากขอบเอวด้านข้างขอบเสื้อนะ ไล่ไป ให้มือทั้งสองมาเจอกัน
ครับ
ดูนะคะ ค่อยๆไล่จากข้างๆ ขอบเสื้อของเรา ขอบด้านข้าง ขยับเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงตรงกลาง และมือของเรามาเจอกัน กำปั้นมือของเรามาเจอกัน เพิ่มแรงกดให้เขาไปด้วยๆ
ใช่ครับ
นะคะ จากนั้นนางฟ้าเทวดาของเราใช่ไหมคะ
พอมีท่าอะไร หมอก็ลืมแล้ว
นางฟ้าเทวดา อ้าว
<laughs> เอาท่านี้ก่อน
ถ้านางแบบนางแบบหรือเปล่าเอ่ย
แล้วก็ แขนยื่นไปด้านหลังหันหน้ามาทาง
อันนี้เราจะยืดสะบักหน้านะคะ ยืดสะบักหน้าจะตึง แล้วก็ได้คอด้านข้าง
ครับแล้วก็ฝั่งนี้
แล้วก็สลับอีกข้างหนึ่ง เอาแค่ตึงๆ แต่ท่านใดไม่ตึงขอให้เพิ่มความตึงไปนิดนึงนะคะ จะได้ยืด
ก็
เอาละท่านี้นะคะ นึกถึงโขนเนาะ ถ้าเราจำไม่ได้เราเห็นให้เห็นภาพเป็นเหมือนเล่นโขน
แล้วก็ย่อตัวไป
เราจะได้จำภาพท่าได้จากที่บ้าน เพราะหลายๆท่านกลับบ้านไปก็จะลืม แต่ถ้าเรานึกเป็นโขน เราจะจำได้
ครับ
มาคู่เคียงกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เอาละขอของ ให้ของค่ะ ให้ของ ได้ของไปแล้วค่ะ ไปตำหมักเม่า ส้มมอได้อย่างละหนึ่ง
ครับ แล้วก็ท่า นางฟ้า
ถ้านางฟ้าค่ะ ถ้าในแบบนางแบบของเรา ยืดพร้อมบิดตัวมาข้างข้างหันเงยหน้านิดนึง ใช่ใช่พี่หมีใช่เลย คู่นี้ได้เลย จำได้แม่นกลับไปฝึกนะคะ ไปถ่ายทอดต่อนะคะ สามารถไปบอกคนที่บ้านได้ที่เขาไม่ได้มา ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆฝูงได้เลยนะคะ ไม่มีพิษมีภัยเป็นท่าที่ปลอดภัยค่ะ
แล้วก็ท่า
แต่ยังอยู่ว่าอย่าฝืนตัวเองแค่นั้นเองนะคะ สลับข้างกัน
เงยมองต้นไม้
มองสูงมองสูงเงยเงยเงยคางชี้คางขึ้นข้างบนลูก
ก็ อีกข้างหนึ่ง
พยายามชี้ค้างขึ้นข้างบนนะคะ ทุกวันนี้เราก้มหน้าก้มตาใช้สมาร์ทโฟนทำงานเนาะ อย่างของหมอเนี่ยไม่ได้ทำงานหรอก หมอทำอย่างอื่น <laughs> ติดต่างในฐานที่เข้าใจ เพราะฉะนั้นพอเราก้มหน้ามากๆเราจะปวดต้นคอค่ะ ปวดต้นคอท่านี้ยกขาดู check balance บางคนไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าฝืนนะคะ เอาเท่าที่ได้หรือหาของที่เกาะก่อน เกาะขอบโต๊ะก่อนก็ได้ ไม่ไหวอย่าฝืนค่ะนะคะ เอาเท่าที่ได้ ยกสูงมันยังไม่ได้ยังไม่เป็นไร เอาเท่าที่ไหว ยักษ์ถือกระบองใช่ค่ะ ยักษ์ถือกระบอง squat squat เหมือนเดิมค่ะ เข่ากับนิ้วโป้งเท้าต้องไปในทางเดียวกัน
ท่าเต่าเลย
ใช่ ต้องระวังเรื่องเข่ากับนิ้วโป้งเท้าค่ะ ไม่งั้นจากการที่มันควรจะสบาย มันจะบาดเจ็บมากขึ้น
ท่านี้อะไรเราลืมท่านี้
เดี๋ยวท่านี้นะคะ มี A ใช่ ดันนิ้วมือไปมา ถ้าพวกนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องเรียงกันก็ได้นะคะ
ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเรียงครับ
เราสัปปายะท่าไหน เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาท่าไหน เราก็ เน้นท่านั้นได้ ท่ายิงธนู ไม่เรียงก็ไม่ผิดค่ะ จำท่าไหนได้ เดี๋ยวซึ่งผู้สื่อข่าวของเราท่านก็จะไปโพสต์เป็นท่าท่าอยู่แล้ว ตัดต่อไล่เรียงมาให้พวกเราอยู่แล้ว แต่หมายความว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาท่าไหน เราก็ไปเน้นท่านั้นได้ค่ะ
ลูกศิษย์เราเตรียมส่วนใหญ่เป็นท่านั่งขัดสมาธินะครับ
ค่ะ
พอดีว่าเราไม่สะดวกไม่มีพื้นที่ขัดสมาธิแต่ถ้ายิงธนูนี้ถ้าเป็นท่านั่งให้ยืดขาข้างที่ออกตามแขน
ตามแขนที่ชูไปข้างหน้า
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็ยืดขานี้ออก
ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
เกือบจะเป็นซูเปอร์แมนแล้วค่ะท่านั้นเหมือนเลยค่ะโอ้โห ได้ได้
แล้วก็มาท่าสุดท้าย warm up
ท่าสุดท้ายนะคะ เราจะค่อยๆผ่อนลง
ก้ม ก้มแล้วก็เงย
เงย ค่ะ เมื่อกี้เรา warm up ไปแล้ว ตอนนี้เรา cool down ค่ะ เราจะค่อยๆผ่อน
ครับมันมีหันซ้าย
แล้วก็จะหยุด เอียงไปทางซ้ายหันไปทางขวา
ขวาแล้วก็
บิดหน้าอกยืดหน้าตรง
หน้าตรง
ค่ะ
ขึ้นข้างบน วางบนหัว
ดูสิ วางบนหัว